สวัสดีครับ ในบทเรียนนี้นะครับจะพูดถึงจำนวนจริงในระดับชั้นม.2 นะครับ ซึ่งเป็นพื้นฐานความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับจำนวนจริง นะครับ ซึ่งเป็นการทำความรู้จักเกี่ยวกับจำนวนมากยิ่งขึ้นนะครับ เป็นการทำความรู้จักเกี่ยวกับจำนวนมากยิ่งขึ้น ซึ่งความรู้ตัวนี้จะนำไปใช้ต่อยอดในรายวิชาคณิตศาสตร์บทอื่นๆสำคัญมากเลยนะครับ และนำความรู้ตัวนี้สามารถนำไปใช้เกี่ยวกับรายวิชาอื่นๆได้ด้วย นะ ซึ่งหนูจะได้เรียนแบบลึกอีกทีนะครับในระดับชั้นม.4 อันนั้นคือจะเป็นระบบจำนวนจริงนะครับ เพราะฉะนั้น จำนวนจริงในระดับชั้นม.2 จะเป็นความรู้เบื้องต้นนะครับ เป็นความรู้เบื้องต้นเพื่อเตรียมความพร้อมและเป็นการทำความรู้จักเกี่ยวกับจำนวนมากยิ่งขึ้น ทีนี้ครับก่อนเริ่มเรียน นะครับ ขอทบทวนความรู้ครับว่า สิ่งที่เราควรรู้ก่อนเรียนจำนวนจริงเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ขอย้อนความไปถึงเรื่องจำนวน ย้อนความไปถึงเรื่องจำนวนเลยนะครับ เมื่อพูดถึงจำนวนแล้วเนี่ย เมื่อนึกย้อนกลับไปนะครับ เราจะรู้จักจำนวนเนี่ยเมื่อตอนเด็กๆ เราจะหัดฝึกนับเลขถูกไหมครับ 1 2 3 4 5 แบบเนี้ยจำนวนพวกนี้เราจะรู้จักเป็นอันดับแรกเลย นะครับ จำนวนพวกนี้มันมีชื่อครับ มันเรียกว่าจำนวนเต็มบวก มันเรียกว่าจำนวนเต็มบวก หรือมันมีอีกชื่อหนึ่งครับ มันมีอีกชื่อหนึ่งคือจำนวนนับ จำนวนนับ จำนวนนับ ต่อมาครับ นอกจากจำนวนเต็มบวกและจำนวนหรือจำนวนนับแล้วเนี่ย จำนวนที่เรารู้จักถัดมาคือจำนวนเต็มศูนย์ เราจะรู้จักเลขศูนย์ครับ เนาะ อันนี้ และที่ผ่านมาเมื่อไม่นานนี้เอง เมื่อตอนนักเรียนอยู่ชั้นม.1 นักเรียนจะได้รู้จักจำนวนเต็มลบ นักเรียนจะได้รู้จักจำนวนเต็มลบนะครับ ก็คือลบ1ลบ2ลบ3ติดลบไปเรื่อยๆ โอเค 3 อย่างนี้จำนวนเต็มบวกหรือจำนวนนับ จำนวนเต็มศูนย์ แล้วก็จำนวนเต็มลบ 3 อย่างนี้รวมกันเราจะเรียกว่า จำนวนเต็มครับ เราจะเรียกว่าจำนวนเต็ม นะ เราจะเรียกว่าจำนวนเต็ม ทีนี้ จำนวนเต็มเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของจำนวนตรรกยะครับ จำนวนเต็มเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของจำนวนตรรกยะ ทีนี้จำนวนตรรกยะคืออะไรนะครับจำนวนตรรกยะคืออะไรเรามาดูกันนะครับ ครับจำนวนตรรกยะคืออะไรมาจำนวนตรรกยะนะครับ ย่อนิดนึง จำนวนตรรกยะนะครับคือจำนวนที่สามารถเขียนที่อยู่ในรูป ไฮไลท์ตรงนี้นะครับ สามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมซ้ำหรือเศษส่วนได้นะครับ สามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมซ้ำหรือเศษส่วนได้นะครับโดยที่ตัวส่วนเนี้ยจะต้องไม่เป็นศูนย์ ตัวส่วนเนี้ยจะต้องไม่เป็นศูนย์นะครับไม่เป็นศูนย์เพราะถ้าตัวส่วนเป็นศูนย์ปุ๊บเราจะไม่นิยามทางคณิตศาสตร์ นะ และ a กับ b จะต้องเป็นจำนวนเต็ม นะครับ a กับ b เป็นจำนวนเต็มคือตัวเศษเป็นจำนวนเต็มตัวส่วนเป็นจำนวนเต็ม โดยเฉพาะตัวส่วนนี้จะต้องไม่เป็นศูนย์ นะครับ ทีนี้มารู้จักจำนวนตรรกยะแล้วนะ จำนวนเต็มนะครับมันอยู่ภายใต้จำนวนตรรกยะซึ่งบอกว่าจำนวนตรรกยะเนี่ยคือจำนวนที่สามารถเขียนได้อยู่ในรูปทศนิยมซ้ำหรืออยู่ในรูปเศษส่วน ถูกต้องไหมทศนิยมซ้ำหรือเศษส่วน เพราะนั้นก็สอดคล้องกันครับว่าจริงๆแล้วมันมีจำนวนอันนึงที่เรารู้จักก็คือเศษส่วนถูกไหมที่เราเรียนมามีเศษส่วนมีทศนิยมแต่ทีนี้ครับ เศษส่วนโอเคเราเข้าใจเรารู้จัก เศษส่วน แต่ทศนิยมเนี่ยมันมีคำว่าทศนิยมซ้ำด้วย เห็นไหม นั่นแสดงว่าทศนิยมมีหลายแบบเหรอ ทำไมจำนวนตรรกยะถึงบ่งบอกไปว่าจะต้องเป็นทศนิยมซ้ำเท่านั้น ทีนี้ครับ น่าสงสัยเนาะเพราะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะครับอันนี้ทิ้งไว้ก่อนนะมาดูครับมาดูคำตรงนี้ครับ จำนวนเต็มเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของจำนวนตรรกยะซึ่งจำนวนตรรกยะนะครับเมื่อดูจากแผนผังตรงเนี้ย จำนวนตรรกยะเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น2อย่างครับคือแบ่งออกเป็นจำนวนเต็ม ที่เรารู้จักเป็นอย่างดีเนาะกับแบ่งออกเป็นจำนวนตรรกยะที่ไม่ใช่จำนวนเต็ม นะเป็นจำนวนตรรกยะที่ไม่ใช่จำนวนเต็ม ตรงนี้แหละครับตรงนี้แหละคือที่อยู่ของ พวกอะไรเอ่ย พวกอะไรเอ่ยที่เป็นนิยามของจำนวนตรรกยะเลย เป็นที่อยู่ของเศษส่วนแล้วก็ทศนิยมซ้ำเห็นไหมเพราะถ้าย้อนไปดูนะครับจำนวนตรรกยะคือจำนวนที่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมซ้ำและก็เศษส่วนด้วย บางคนอาจสงสัยอ้าวตัวนิยามบอกว่าจำนวนตรรกยะคือ สามารถเขียนในรูป เศษส่วนแล้วก็ทศนิยมซ้ำได้แล้วทำไมจำนวนเต็มถึง ไม่ได้เป็นเศษส่วนนี่นะครับเพราะฉะนั้นขอแวะมานี่สักนิดหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วจำนวนเต็มก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ นะครับ เขาบอกว่าจำนวนตรรกยะเนี่ยขอให้เขียนสามารถเขียนให้อยู่ในรูป สามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมซ้ำหรือเศษส่วนได้ถูกไหม ซึ่งจริงๆแล้วจำนวนเต็มนะครับสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ คุณครูขอยกตัวอย่างเช่น เช่นนะครับ สมมติครูมีเลข2เลข2นะครับครูสามารถเขียนให้อยู่รูปเศษส่วนได้ครับ คือเขียนเป็น4ส่วน2เห็นไหม จำนวนเต็มก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ ถูกไหม เขียนให้อยู่รูปเศษส่วนได้ มันก็ไปตรงกับนิยามของทำไมครับ จำนวนตรรกยะ เพราะฉะนั้นจำนวนเต็มที่หนูเห็นว่ามันไม่ได้เป็นเศษส่วนเนี่ย หรือไม่ได้เป็นทศนิยมซ้ำเนี่ย มันเป็นจำนวนตรรกยะได้ตรงตามนิยามถูกไหมขอให้เขียนได้เท่านั้นเอง บางคนบอกอ้าวครูแล้วทศนิยมซ้ำล่ะอ้าวก็ได้เหมือนกันครับ ขอใช้เลข2เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นเลข2ถ้าจะเขียนเป็นทศนิยมซ้ำ ครูเขียนแบบนี้ครับ 2.00000 0 ไปได้เรื่อยๆเลย ถูกไหมเพราะ 2.0 กับ 2 มีค่าเท่ากันไหม เท่ากันนะครับ แต่เราจะไม่นิยมหลังจุดทศนิยมถ้าเป็น0ล้วนแบบนี้ เราจะไม่เขียนจุด000 โอเคนะ เพราะนั้นจำนวนเต็มตรงนี้ครับ มันก็เป็นจำนวนตรรกยะ ซึ่งสอดคล้องกับ นิยามที่บอกว่าสามารถเขียนในรูปทศนิยมซ้ำหรือเศษส่วนได้ โอเคนะ เพราะฉะนั้น ขอย้อนกลับมาดูฝั่งนี้ครับ ที่บอกว่าแล้วไอ้จำนวนตรรกยะที่ไม่ใช่จำนวนเต็มเนี้ย มันมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง นะครับ มาดูกัน <coughs> จำนวนตรรกยะที่ไม่ใช่จำนวนเต็มนะครับ อย่างแรกนะครับ อย่างแรกขอขยายนะ อย่างแรกเลยครับ คืออะไรเอ่ย อย่างแรกเลยก็คือ ที่มันตรงกับนิยามครับ คืออะไรเอ่ย คือจำนวน ที่เป็นเศษส่วนครับ เศษส่วน เพราะนิยามของจำนวนตรรกยะ คือจำนวนที่สามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้และตัวส่วนไม่ใช่ศูนย์ นะ เพราะฉะนั้นจำนวนตรรกยะที่ไม่ใช่จำนวนเต็มอันที่หนึ่งมันก็คือเศษส่วนครับ เศษส่วน มันคือเศษส่วน เศษส่วน ยกตัวอย่างเช่น นะครับเศษส่วน เศษ1ส่วน2เศษ1ส่วน2เศษ4ส่วน8เศษ7ส่วน3แบบนี้ครับ เป็นเศษส่วน คือจำนวนตรรกยะที่ไม่ใช่จำนวนเต็ม ทั้งหมดนะครับเศษส่วนในที่นี้คือเศษส่วนทุกชนิดด้วยนะครับหนูจะเห็นว่า1ส่วน2เป็นเศษส่วนแท้4ส่วน8เป็น เศษส่วนแท้ไหมไม่ใช่ถูกไหมครับแต่ก็เป็นเศษส่วนถูกไหมต่อมา7ส่วน3ทำเป็นเศษเกินแบบนี้ขอให้เป็นเศษส่วนครับเขียนในรูปเศษส่วน นะครับเป็นจำนวนตรรกยะที่ไม่ใช่จำนวนเต็ม อันต่อมาครับ จำนวนตรรกยะที่ไม่ใช่จำนวนเต็มอันต่อมาคือทศนิยมครับ ทศนิยม ทศนิยมอะไรด้วย ทศนิยมซ้ำครับ ทศนิยมซ้ำ เพราะอะไรครับเพราะกลับไปดูนิยามของจำนวนตรรกยะครับบอกว่าเป็นจำนวนที่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนแล้วก็ทศนิยมซ้ำได้ เพราะนั้นจำนวนตรรกยะที่ไม่ใช่จำนวนเต็มอย่างแรกเลยก็คือเศษส่วน อันที่2ก็เป็นทศนิยมซ้ำ นะครับเพราะนั้นทศนิยมซ้ำเนี่ยคุณครูขอ แบ่งยิบย่อยออกมาเป็นอีก2อย่าง นะครับก็คือ ทศนิยมซ้ำศูนย์กับทศนิยมไม่ซ้ำศูนย์ ทศนิยมซ้ำศูนย์ กับทศนิยมไม่ซ้ำศูนย์ ทศนิยมซ้ำ ที่ไม่ใช่ซ้ำศูนย์นะครับยังไงดีทศนิยมซ้ำที่ไม่ใช่ซ้ำศูนย์ ยกตัวอย่างเนาะทศนิยมซ้ำศูนย์คืออะไรครับ เช่น ยกตัวอย่างนะครับ เช่น 2.0 0 ไปเรื่อยๆแบบนี้ ถือว่าเป็นทศนิยมซ้ำศูนย์ถูกไหมก็คือซ้ำศูนย์ไปเรื่อยๆซึ่งจริงๆแล้วเราเขียนเลข2ก็เหมือนกันเนาะ นะครับเขียนเลข2ก็ได้แต่มันก็ถือเป็นทศนิยมซ้ำศูนย์เนาะพอซ้ำศูนย์ไปเรื่อยๆหรือจะเป็น 3.7 อย่างนี้ครับ 3.7 3.7 เนี่ยจริงๆแล้วสามารถเขียนอย่างนี้ก็ได้ 3.7000 แล้วมี0ไปเรื่อยๆแบบนี้ก็ได้ เห็นไหมอย่างเงี้ยเรียกว่าทศนิยมซ้ำศูนย์ นะครับซึ่ง2จำนวนนี้ จะเขียนเป็น2ธรรมดาหรือจะเขียนเป็น 3.7 ธรรมดา ก็ได้แบบนี้ถ้าเป็นทศนิยมแบบนี้ครับ ที่ด้านหลังไม่ได้มีการตามต่อไปด้วยเลขอะไรแสดงว่ามันมีศูนย์ต่อไปอีกเรื่อยๆ หรือแม้กระทั่งจำนวนเต็มเองก็เป็นจำนวนทศนิยมซ้ำศูนย์ได้เหมือนกันนะครับ ขอยกตัวอย่างอีกสักอันหนึ่งเช่น จำนวนติดลบก็ได้ครับอย่างเช่นลบ 2.79 อย่างเงี้ย ถูกไหมครับซึ่ง 2.79 เนี้ยมันคือ 2.79000 ไปเรื่อยๆได้อีกถูกไหมครับซึ่งเราจะเขียนแค่อะไรพอลบ 2.79 ลักษณะเนี้ยครับก็เป็น จำนวนไอ้ทศนิยมซ้ำศูนย์เหมือนกัน นะครับ โดยสรุปก็คือเป็นทศนิยมที่ไม่มีเลขต่อนะครับ ซึ่งมันมีเลขศูนย์นะแต่เราไม่เขียนเท่านั้นเอง นะครับอันนี้คือลักษณะของทศนิยมซ้ำศูนย์ ต่อมาคือทศนิยมซ้ำที่ไม่ใช่ซ้ำศูนย์ ทศนิยมซ้ำที่ไม่ใช่ซ้ำศูนย์เช่นอะไรครับคือซ้ำเลขอื่นนะครับที่ไม่ใช่ซ้ำศูนย์เช่น2 จุดเลข2กูชอบจัง ทำไม 5.77777 7พอเหอะครูเนี้ยไปเรื่อยๆถูกไหมอย่างเงี้ยครับมันซ้ำถามว่าซ้ำเลขอะไร ซ้ำเลข7ถูกไหมครับซ้ำเลข7เนาะซ้ำเลข7หรือจะเป็น4.6 5 6 5 6 5 6 5แบบนี้ ก็ได้ นะครับแบบนี้ถามว่าซ้ำอะไรครับ ซ้ำอะไร ซ้ำ6 5 6 5 6 5 6 5 6 5ซ้ำไปเรื่อยๆ เนาะ หรือ จะเป็นแบบนี้ก็ได้ครับติดลบก็ได้นะลบ 7.1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4เป็นลีดเลย เนี่ยครับ ไปเรื่อยๆถามว่าอันนี้ก็เป็นทศนิยมซ้ำเหมือนกันซ้ำอะไรครับดูจาก เลขแล้วซ้ำอะไรครับซ้ำ1 2 3ถูกไหม แบบนี้ครับแบบนี้คือเรียกว่าทศนิยมซ้ำที่ไม่ใช่ซ้ำศูนย์ โอเคนะทศนิยมซ้ำศูนย์ก็เป็นทศนิยมธรรมดาครับที่เราเคยรู้จักกันเป็นบวกได้ติดลบได้อะ เนาะไออันหนึ่งคือทศนิยมซ้ำเหมือนกันแต่ทศนิยมตัวที่ซ้ำเนี่ยมันไม่ได้ซ้ำศูนย์อันนี้มันซ้ำ7อันนี้มันซ้ำ6 5อันนี้มันซ้ำ1 2 3 4นะครับซึ่งมันซ้ำ1 2 3 4ซึ่งตรงนี้ครับมันมีวิธีการเขียนนะโดยไม่ต้องเขียนเลข7มากมายมหาศาลแบบนี้แล้วตามด้วยจุด3จุด ไม่ต้องเขียน6 5มากมายมหาศาลแบบนี้แล้วตามด้วยจุด3จุด ไม่ต้องเขียน1 2 3 4มากมายขนาดนี้แล้วจุดตามด้วยจุด3จุด มีสัญลักษณ์ในการเขียนครับคือ แบบนี้ครับ 5.7 หนูเห็นใช่ไหมครับว่ามันเลข7มันซ้ำใช่ไหม ก็เป็น 5.7 ขอเขียนให้ชัดๆก็เป็น 5.7 5.77 ซ้ำ ขออนุญาตใช้สีอีกสีหนึ่ง จะใช้จุดด้านบนแสดงการบ่งบอกว่า 5.7 เนี้ยมันมีเลข 7 นะที่ซ้ำไปเรื่อยๆ ที่มันซ้ำไปเรื่อยๆ โอเคนะ มันซ้ำไปเรื่อยๆ แบบนี้ ถ้าเป็นอย่าง 4.56 เอ้ย 6 5 6 5 6 5 ล่ะ มันก็จะเป็นเท่ากับ 4.65 แล้วมีจุดบนหัวว่า เฮ้ย ให้ซ้ำเลข 6 กับเลข 5 ซ้ำไปเรื่อยๆนะ แบบเนี้ย โอเคนะ คือซ้ำ 6 5 นะ ไม่งั้นเราเขียนแบบนี้มันก็จะยาวมากเลย อ่ะ อีกแบบหนึ่งครับ ถ้าเป็นลบ7อันนี้ล่ะ ก็จะเป็นอะไรครับ ขออนุญาตเขียนเท่ากับข้างล่างนะ ตรงนี้แล้วกัน ก็จะเป็นลบ7.1234 ทีนี้ครับดูนะ จำนวนที่มันซ้ำคือ 1 2 3 4 ครบ 1 ชุดใช่ไหม 1 2 3 4 แล้วก็ 1 2 3 4 แบบนี้เราจะไม่เขียนจุดทุกตัวนะ เหนื่อย เราจะไม่เขียนจุดทุกตัวนะครับ เหนื่อย เราจะเขียนจุดแค่ตัวแรกกับตัวสุดท้าย ตัวแรกกับตัวสุดท้ายแบบนี้เนาะ เราจะเขียนตัวแรกกับตัวสุดท้ายแบบนี้นะครับ เป็นการบ่งบอกว่าโอเคเราจะซ้ำตั้งแต่ 1 จนถึง 4 เลย ซ้ำตั้งแต่ตัวแรกจนถึงตัวสุดท้าย โอเคนะ แบบนี้นะขออีกสักตัวอย่างหนึ่งปิดท้าย เช่น 3.7 6 6 6 6 6 จุดจุดจุดนะมีบรรทัดนี่นะโอเคถ้าเป็นแบบนี้ครับ ถ้าเป็นแบบนี้ จะยังไง ถามว่าตัวที่ซ้ำคืออะไรครับ ตัวที่ซ้ำคืออะไร คือซ้ำคือ 6 ถูกไหมครับ แต่หลังจุดทศนิยมมีจุด 7 ด้วย เพราะฉะนั้นตัวนี้ครับ ถ้าจะเขียนก็จะเขียนเป็นอะไร 3.76 ซ้ำแค่เลขอะไรครับ ซ้ำแค่เลข 6 ใช่ไหม ก็จะมีจุดตรงเลข 6 เพียงอย่างเดียว แบบนี้ก็จะอ่านว่า 3.76 6 ซ้ำโอเคนะ อันนี้ถือเป็นความรู้ใหม่เนาะ เป็นความรู้ใหม่ให้ไปเลยนะครับ โอเคมาฟื้แบบนี้ขออนุญาตย่อลง เพราะฉะนั้นผังนี้คือจะเป็นผังจำนวนตรรกยะ ทีนี้ครับขอโฟกัสตรงนี้ ตรงนี้ครับเป็นเรื่องใหม่เกี่ยวกับทศนิยมซ้ำเนาะ ซึ่งหนูจะเห็นครับว่า จริงๆแล้วเรื่องเศษส่วนกับทศนิยมเนี่ยเอาแค่ทศนิยมนะ จริงๆแล้วเรื่องเศษส่วนกับทศนิยมเนี่ย เราเคยเรียนนี่หนาว่ามันสามารถเปลี่ยนไปเปลี่ยนกลับได้ คือเปลี่ยนเศษส่วนเป็นทศนิยมได้ แล้วก็เปลี่ยนทศนิยมให้เป็นเศษส่วนได้ ถูกไหมครับ แต่ทีนี้ครับ ถ้าหนูลองดูแล้วหนูลองสังเกต หนูลองสังเกต ไอ้การเปลี่ยนเศษส่วนเป็นทศนิยมได้เนี่ย สิ่งที่เราเคยทำได้เนี่ย คือเราสามารถเปลี่ยนเศษส่วน ให้เป็นทศนิยมซ้ำศูนย์ครับ สังเกตไหมเราสามารถเปลี่ยนเศษส่วนให้เป็นทศนิยมซ้ำศูนย์ได้นะหรือเปลี่ยนทศนิยมซ้ำศูนย์ให้เป็นเศษส่วนได้ เนาะถูกไหมครับ แต่เราไม่เคยเรียนที่เป็นอะไรครับ แต่เราที่ไม่เคยเรียนที่เป็นอะไร ที่เป็นทศนิยมซ้ำแบบเนี้ยที่ไม่ใช่ซ้ำศูนย์เนี่ยแล้วเปลี่ยนเป็นเศษส่วน แบบนี้เพราะนั้นครับนี่คือจุดแรก นี่คือจุดแรกเลยครับที่เราจะต้องเรียนกันคือเราจะต้องเรียนเปลี่ยนทศนิยมซ้ำที่ไม่ใช่ซ้ำศูนย์ให้เป็นเศษส่วนให้ได้ ให้เป็นเศษส่วนให้ได้ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นในภาพรวมจำนวนตรรกยะก็จะเป็นลักษณะนี้ทบทวนนะจำนวนตรรกยะถ้าไล่จากบนลงล่างนะจำนวนตรรกยะก็จะประกอบด้วยจำนวนเต็มกับจำนวนตรรกยะที่ไม่ใช่จำนวนเต็ม จำนวนเต็มเราคล่องแล้วล่ะก็จะประกอบไปด้วยจำนวนเต็มบวกเต็มศูนย์แล้วก็เต็มลบ นะครับส่วนจำนวนตรรกยะที่ไม่ใช่จำนวนเต็มจะประกอบด้วย2อย่างคือเศษส่วนจะเป็นเศษส่วนชนิดใดก็ได้เศษส่วนแท้เศษส่วนไม่แท้ เศษเกิน ได้หมดนะครับ หรือแม้กระทั่งจำนวนคละก็ได้เพราะว่าจำนวนคละสามารถเปลี่ยนเป็นเศษเกินได้ถูกไหมครับ ถัดมาคือที่เป็นจำนวนตรรกยะที่ไม่ใช่จำนวนเต็มอีกอันหนึ่งคือทศนิยมซ้ำครับ ทศนิยมซ้ำก็จะมี2อย่างคือซ้ำศูนย์ซึ่งเราคุ้นเคยพวก 3.7 6.5 8.7 8.657 อะไรพวกนี้ นะครับ แต่ที่เราเพิ่งรู้จักกันในวันนี้คือจำนวนทศนิยมที่ไม่ใช่ทศนิยมซ้ำศูนย์ นะครับที่ไม่ใช่ซ้ำศูนย์รู้จักการอ่านซ้ำเลข7ไปเรื่อยๆก็จุด7ไปด้านบนซ้ำ65ก็จุด65ซ้ำ3ตัวก็4ตัว3ตัว4ตัวก็แค่จุดกับหัวท้ายพอ นะครับประมาณนี้ ถ้ามองย้อนดูเอ๊ะเมื่อก่อนเราเปลี่ยนเศษส่วนเป็นทศนิยมได้แต่เราเปลี่ยนเศษส่วนเป็นทศนิยมซ้ำศูนย์ และเปลี่ยนทศนิยมซ้ำศูนย์เป็นเศษส่วนได้ เพราะนั้นเดี๋ยวในครั้งถัดไปเราจะมาเรียนเกี่ยวกับการเปลี่ยนทศนิยมที่ไม่ใช่ทศนิยมซ้ำศูนย์ตัวเนี้ยให้เป็นเศษส่วนให้ได้ โอเคนะครับเพราะนั้นอันนี้ก็จะเป็นข้อที่หนูควรรู้ก่อนเรียนนะครับเพื่อให้เห็นภาพรวมกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ